ก็เราคือผ้านะ
เอาสองหน่อ อันนี้ใส่ยัง
อืม
เอาใส่นมดอกเนาะ นี่เอาใส่นมได้
มันพอมันโม่ไอ้ก๊อกนี่
นี่เอาไว้ซักผ้าไหมเนาะ
ที่โม่เหมือนกันนะมันด้วยกันนะ
เออมันจะไปกับโม่ยัง
ไหนแล้วตัวจะซักผ้าไหน
กันลม
นี่เลย ฮะ
เหมือนก๊อกลม
เออ ตู้เย็นน้อยเนาะ
ถ้าจะเลียนแบบคนโต
เออ
อืม
ชี้ชี้พูด
เออ เอาได้ครับรถนี่บอนี่บอนี่
คนเอาขี้โม่เหมือนกันนะ
เออ
เขาอยู่ด้วยกันทุกวัน
ไหนไหน ไหนเลขเอาไหนลูกเลขเอาไหน
เอาข้าวสุก
นะเลขเอาไหน
อีกได้เยอะอะ
เลขเอาไหนลูกเลขเอาไหน
ต้องให้มันเละ
มึงปูล็อกเลขไหน เลขอะไรจี้จี้จี้คือปูดูแล้วเลขไหน ไหนหนูก็ได้อันไหน ฮะ นะ ป้าป้าป้าหลา ป้าป้าป้า
เรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไหน เอาไหนอ่ะเอาเอาได้เลยเอาเอาไว้ซับมันพูดเหรอ เออนั่นก็ได้ไงว่ามาเล่น
เนี่ยว่ะ เจ๊กะ
โอ้ แม่เอาตังลูกใส่เป๋ากางเกงกูให้ตังค์นี้ติ ถ้า ถ้าตกแล้วแบงค์ใหญ่หน่อยก็จะเงียบอ่ะ